ลำดับแรก ขอให้ท่านทำความเข้าใจถึงการตัดความรู้สึกจากวัตถุชิ้นหนึ่งก่อน การตัดความรู้สึกจากวัตถุชิ้นหนึ่งหมายถึง การปิดกั้นความรู้สึกจากวัตถุชิ้นนั้น หลังจากเกิดการสัมผัส เช่น ดวงตาของท่านมองไปยังวัตถุชิ้นหนึ่ง ท่านจึงเห็นภาพ และมีความรู้สึกถึงรูปทรง สีสัน ขนาด และอื่นๆ ขอให้ท่านคงเหลือไว้แต่การมองเห็นภาพของวัตถุเท่านั้น ความรู้สึกต่างๆต่อวัตถุ ท่านปิดกั้นโดยเร็วที่สุด ไม่ต้องใส่ใจ คือให้ลืมไปไม่รับรู้ นั่นคือการตัดความรู้สึกจากวัตถุชิ้นหนึ่ง ข้อควรจดจำ 1. ให้ท่านจำว่า ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้าย ท่านต้องสงบนิ่ง จดจ่อ แน่วแน่ มั่นคง และไม่ละสายตาจากวัตถุชิ้นแรกโดยตลอดครับ 2. ให้ท่านจำว่า ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้าย ท่านต้องหายใจเข้าและออก ไม่ช้า ไม่เร็ว แต่พอดี และสม่ำเสมอครับ เริ่มต้น ขอให้ท่านสงบนิ่งในท่าที่สบายที่สุดครับ มองตรงไปยังวัตถุที่ท่านกำหนดให้เป็นวัตถุชิ้นแรก เริ่มตัดความรู้สึกจากวัตถุชิ้นแรกครับ เมื่อสำเร็จแล้วให้ท่านคงไว้ จากนั้นให้ท่านเริ่มตัดความรู้สึกจากวัตถุชิ้นอื่นๆโดยรอบทั้งหมด รวมถึงตัดความรู้สึกจากสภาพแวดล้อมโดยรอบทั้งหมด โดยกระทำแบบเดียวกับวัตถุชิ้นแรก ขอย้ำ ท่านต้องไม่ละสายตาจากวัตถุชิ้นแรกครับ เมื่อสำเร็จแล้ว ให้ท่านคงไว้ จากนั้นให้ท่านเริ่มตัดความรู้สึกจากเสียงที่หูของท่าน เสียงทั้งหมดที่ได้ยินขอท่านอย่าใส่ใจ เมื่อสำเร็จแล้วให้ท่านคงไว้ จากนั้นมาถึงจมูก กลิ่นทั้งหมดขอท่านอย่าใส่ใจ เมื่อสำเร็จแล้วให้ท่านคงไว้ สุดท้าย ร่างกายและอวัยวะทุกส่วนที่เหลือของท่าน ขอท่านตัดความรู้สึกทั้งหมดที่เหลือ เมื่อสำเร็จแล้วให้ท่านคงไว้ มาถึงจุดนี้ เมื่อท่านตัดความรู้สึกจนครบครอบคลุมแล้ว และคงไว้สักระยะหนึ่งแล้ว ท่านสามารถเข้าใจได้ถึงตัวตนที่แท้จริงของท่าน ว่าส่วนใดเป็นของท่าน ส่วนใดไม่ใช่ของท่าน ด้วยการไตร่ตรองโดยท่านเอง